ไทยอยู่ที่ตึกวิหารพันปี ตั้งหลายปีละ สิบปีถึงยังเนี่ย
โอ้เกินสิบปีครับ
เกินเกินสิบปี
อยู่มาตั้งแต่วิหารยังไม่ขึ้นครับ
<laughs> ตั้งแต่วิหารยังไม่ขึ้น
อ่า
เออดูแลมานาน
พอ พอขึ้น ขึ้นชั้นหนึ่งก็ตามเก็บหางชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองก็ตามเก็บหางชั้นสอง ขึ้นชั้นสามก็ตามเก็บหางชั้นสามอะไรเงี้ยเออมันมีสองสามสี่
<laughs> เออ เออ
คือเราก็เก็บ เก็บเบื้องหลังอ่ะห้าสอ
เอองานซึ่งซึ่งแต่ละชั้นก็มีรายละเอียดไม่เหมือนกันนะ
นะครับ แต่ละชั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเศษเศษลวดเศษขี้ปูนเศษไม้หน้าสามแล้วก็ถอนตะปูใช่ไหมแล้วเราก็ถอนตะปูเนี่ยมันก็มีประโยชน์ก็คือเอ่อไม้ที่ถอนตะปูแล้วเนี่ย
<laughs> เออ อืม
ช่างเขาเอาไปทำไปไปใช้งานต่อได้
อืมคือเพื่อ
ซึ่งช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กวาดแล้วทิ้งนะอ่า
ได้เยอะเลย ซึ่งงานงานห้าสอที่ทำเนี่ย มัน ไม่ได้อยู่ในสายตา
อืม เป็นงานปิดทองก้นพระว่างั้นนะ
สะดือพระครับก้นพระมันยัง
<laughs> สะดือพระน้อยไป
มันยังเห็นก้นฮะสะดือไม่เห็นครับ
<laughs> ไม่เห็นเลย
อ่า
ลึกเข้าไปในลำไส้เลยว่างั้น
ก็เนี่ยก็ก็เก็บมาแล้วจนเนี่ยไอไออาคารเนี่ยไอ เบื้องหลังตรงนี้นะที่เป็นไม้ต่างๆที่ห้องพ่อท่านเนี่ย
อืม ครับ
ช่างเขาก็มาทำเราก็มาตามเก็บขี้เลื่อยเก็บฝุ่นเก็บ
เออเอาใช่ เข้าที่เข้าทาง
เก็บอะไรต่างๆ หาถุงให้ช่าง
ไม่งั้นเขาก็โกยโกยทิ้งนะอืม
เอาไว้ใส่ขี้เลื่อย แม่งั้นเขาก็โกยโกยแล้วเขาก็หมักไว้ใต้ เอ่อใต้ใต้พื้น
<laughs> เออ
ขนาดเขาสูบบุหรี่ยังเรา
ช่วยเก็บให้
เขาสูบบุหรี่เนี่ยเราบอกให้เขาเก็บใส่ขวดเพราะเขาเก็บใส่ขวดยังดีแต่เขาก็ยัดไว้ใต้ ใต้พื้นแล้วก็ตามมาเก็บเฮ้ยแม่งวางระเบิดไว้นี่วะอะไรเงี้ย
อืม ตามมาแยกขยะนะ
เออ
แล้วสร้างเสร็จแล้วยังต้องทำอะไรต่อเนี่ยเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อครับทุกวันเนี้ย
เสร็จแล้วตอนนี้ก็ ไม่รู้โครงการ
แล้วต้องทำความสะอาดไหมเนี่ยหรือปิดไว้เฉย
ก็ เสร็จแล้วเราก็เนี่ยอย่างบนเนี้ยบนนี้นะถ้าถ้าไม่เช็ดถูปัดกวาดเนี่ย
ๆอ่า
มันก็จะมีฝุ่น
นะโอ้โหมีลม
โดยเฉพาะฝุ่น พีเอ็ม สองจุดห้า
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ลองสังเกตดูนะ
เออ
ถ้าเอาผ้าถูเนี่ยโอ้โหดำปื้ดเลย
ใช่ นะวันนี้นะ
อ่าบนเนี้ยเห็นโล่งๆเงี้ยถ้าไม่ได้เก็บเนี่ยไอเนี่ยนะ
กรุงเทพนะใช่ไหม กวาดทีเดียวนะขึ้นเลย
เบิดเดียวนี่เพิ่งเพิ่งถูเมื่อวาน
อ๋อเพราะฉะนั้น
เมื่อวานเนี่ยเพิ่งเอาผ้าถู
ประมาณอาทิตย์หนึ่งต้องมาถูทีหนึ่งเนาะหรือครึ่งเดือน
ก็ แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ครับ
ตามตามกำลัง
ตามกำลังเพราะว่าทั้งหมดกองทัพทั้งหมดมีอยู่กี่คนนะครับ
เอ่อก็ ก็ก็หลักๆก็ทำอยู่คนเดียว
คิดไปคิดมา หนึ่งคน <laughs> โดย
ก็ไม่มีใครทำเนาะ
โดยหลักก็หนึ่งคนเนี่ยทั้งตึก
อ่าหลักๆก็ทำอยู่คนเดียว
วิหารพันปีทั้งหลังเนี่ยหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในดวงใจ โอ้โห
คือตอนตอนทำเนี่ย
เช่น
เขาก็ไม่ใช่ฐานงาน
อืม
จนท่านติขาบอกว่าวิหารก็เป็นฐานงานงานห้าสอมันเป็นงานที่ไม่ได้มีหน้ามีตาไม่ได้หาเงินหาทองเข้าองค์กร
เอ อนะงานที่มันจะ ครับ ก็คือทำจนแม้แต่
แต่เป็นงานเก็บรายละเอียด
แม้แต่พระเจ้าเทวดาก็เห็น
คนไม่รู้
ครับ
ต้องบอกว่าคนไม่รู้ฟ้ารู้
อ่า
ทำอยู่บนเนี้ยอยู่บนฟ้าไง
อันนี้ นะก็
ใครเห็นนะมีแต่ฟ้าเนี่ยเทวดาเนี่ยพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเห็น
ใครจะไปเห็นนะ ทำอยู่คนเดียวจะไปไง แต่ว่ามีองค์กรหนึ่งเห็นครับโสดาโพธิสัตว์เห็นครับ
อ่า อันแน่อันแน่
ก็เลยเมื่อวานประชุมอนุมัติว่าจะให้เงินทุนมาสักก้อนหนึ่งประมาณสองบาทสามบาทนี่แหละครับ
โอ้โหให้ตั้งเยอะเนี่ยสองสามบาท
จะ จะจะมามอบให้ในโอกาสต่อไปนะครับจะให้เป็นรายเดือน เดือนละห้าร้อยบาทสามเดือนนะครับ เดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาให้แล้วจะมามอบให้กับอาแก่นไทยธาตุเห็นฟ้า ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
สาธุ